เฮ้ เรากลับมาอีกแล้วกับ
misao
ตอนนี้เราก็จะไปดูหลุมศพของอีกสองคนที่เหลือ
อ่า และป๊อกกี้รสลาบ
ไปด้วยกันว่าฉันเกลียดเสียงนี้ที่สุด
ทำไมกล่องมันขาด
ชอบเด็กคนนี้
คุโดคุโด
เอาคูโดมาเลี้ยง โยชิโนะ
มาไปดูอดีตของโยชิโนะกัน หอพัก มีคนอยู่เหรอ
เฮ้ย เราสัมผัสได้ถึงการมีตัวตนอยู่
ดูจิตสัมผัสอากิจิตสัมผัส
กินมั่ง
อืม
อุ้ย
อืม
โอ้ยกัดลมแผลในปาก โอ้ โอ้เข้มหายแล้ว โอ้ย
โอเคโยชิโนะพูดว่าอ๋อโยชิโนะพูด
โอ้
misao อ่ะ จำเลย
โอ้ย
โทษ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 
พูดไปก่อนก็ได้
โยชิโนะพูดกับ misao ท่าทางก็จะขัง misao ไว้ในห้อง misao เธออย่าทำตัวเป็นเด็กดื้อนะถ้าเกิดเธอทำตัวดีฉันอาจจะปล่อยเธอออกมาก็ได้
ทำเสียงนุ่มเชียว
อืม โอเค
The door won't open. But อ้าว อ๋อ
อืม
พูดซ้ำ
นางว่าคนที่ถูกขังอันนี้
ให้กลับมาที่เตียง
misao ถูกขังอยู่
อี I'm scared. It's dirty. It hurts. It's gross. Oh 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 อะไรคือเสียงโอ้โอ้โอ้อุ้ย
อุ้ย
แม่เจ้า Never forgive.
กู ไม่ให้อภัยเด็ดขาด
อ่าวแล้วจะให้ทำอะไรอ่ะ ให้ออกไปได้มั้ง
เดินที่ประตูเหรอ
อ้าวอุ้ย
โอ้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 โหอือหือ
เบาเสียงหน่อย
ซาวเต็มเต็ม อืมโยชิโนะผู้น่าสงสาร
โอ้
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 โห
misao ลุม โอ้ยอันนี้ดูโยชิโนะน่ารักไปเลยอ่ะ
เออ กำตามสนองอยู่ละสิ
นี่เป็นบทลงโทษของเธอ
อืม
แต่ว่า ฉันจะมาปลดปล่อยเธอ อุ้ย ผงผงลาบร่วง
ทำไม
โอ้
ผงลาบ
อ้อ ไม่เขาออกอีกได้แล้ว ฉันเข้าใจนะว่าเธอรู้สึกยังไง สมกับเป็นผู้หญิงเลยกินไปแคสไปให้ตายเถอะ
จริงป๊อกกี้รสลาบ
อืม ต้องหาอะไรมาหยุด misao อะไรอ่ะ
อ่า ออกได้ไหมออกได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้
เดินเข้าไปคุย
อะ
ฉันจะหยุด misao ด้วยสิ่งนี้
เหรียญ
ฮะ
เอาเหรียญไปดีดหัวมัน
เราเล่นปะ อ๋อใช้เทนได้ด้วย
อ๋อ
นี่
ดูสิ misao เงิน
misao เงิน เธอคิดว่า misao หิวเงินขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ต้องหาอย่างอื่นแล้วมั้ง
ดูที่ส้วมอะไรอยู่ตรงนี้
โอ้มีไม้
อืม เออ
ดูอีกเลยแล้วกัน โอ้ยเอาเกลือดีกว่า
เกลือ เออเกลือสาดเลยไล่ผี
เอาไม้ไปตีหัวมัน <laughs> สาด
เกลือที่ว่าจะหามาได้
สาด อ๋อถ้าเกิดว่าสาดมันก็จะดูเลวร้าย คือมันเลวร้ายกว่าเอาไม้ตีตรง
เออ
โอ้กดผิด
อ้วไปเลย
อู้ ตัวเดียวเองอะไรวะ
โอเคเสียงมันเบาลงโอ้
ค่อยชั่วหน่อย
ค่อยชั่ว
โยชิโนะ
อืม
ยกโทษให้ฉันด้วยโยชิโนะไม่เป็นไรแล้วล่ะไม่หยุดเอ้ยไม่ใช่ออกไป โยชิโนะ ฉันจะไม่แกล้งใครอีกแล้วฉันสาบาน
อืมเป็นเด็กดี
<laughs> คุณแม่ให้โอวาท <laughs> กลับไปด้วยกันเถอะ
โอ้ยอุ๊ยไม่ใช่โอกาลิก
อุ้ย
อุ้ยแม่
ตกกระจวย อีกแล้ว
ไม่ใช่โอนี่ก็หุ่นดีนะเนี่ยเอ๊ะ
มันมันไม่เหมือน misao เลยอะ
อืม
ทำไมเธอถึงเข้ามายุ่ง ฉันคิดว่าเธอเป็นเพื่อนของฉัน ใช่ฉันเป็นเพื่อนของเธอ misao แต่ฉันฉันไม่อยากให้เธอทำอย่างนี้
ทำไมผงลาบมันร่วงอย่างวะ เงียบนะ
ถ้าเธอถ้า ถ้าเธอทำอย่างนี้เธอก็จะไม่ไปเกิดใหม่สินะ
อืม
ปุบปากปุบปาก
หยุดนะ misao
แม่ดุแล้ว
อืม เอ๊ะ พูด silence
เงียบ
อ่ะจบแล้วเฮ้ยเร็วดีจังเร็วจังเลย
อะไรวะ เป็นเด็กแล้ว
กูกู
กูกู อะกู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 
เหมือนทอมเจอรี่
นึกถึงทอมแอนเจอรี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว save ก่อน save ก่อน save save
quick save แล้วก็เดินไป save ที่หัวหิน
save save ก่อนเพราะกลัว ซาโอโตมิ
เสาโทเมะ
ฉันไม่ชอบผู้หญิงคนนี้
อืม
มันจะต้องเป็นโยชิโนะแน่ๆที่เอาคำพูดของ misao ไปแปะ
อืม
มันเป็นพวกต่ำสุดๆต่ำ
กับชอ
แต่ misao ก็น่ารังเกียจนะ ฉันรู้สึกแย่สำหรับโทมะที่จะต้องไปที่จะต้องมาอ่านอีกกลอนนั่น
อืม
ฉันคิดว่ากลอนนั้นมันน่ารักออกจะตายไป โถโอโตเมะเธอช่างเป็นคนดี
อืม
โอ้ยนี่เธอได้ยินพวกเราหรือเปล่า
misao นี่ โอ้
อ่า
ฉันลืมผ้าเช็ดหน้า
ฉันลืมผ้าเช็ดหน้า นี่เธอลืมผ้าเช็ดหน้าหรือเปล่า ฉันจะให้ยืมของฉัน สาวโอโตเมะ
โอ้
คืนเมื่อไหร่ก็ได้
ก็คนดีนะเนี่ยจริงๆแล้ว
เขาแกล้งเปล่า โกหก
โอ้
แค่รู้แค่จะทำตัวเออคนดีเป็นรองเท้าสองข้าง
พวกสองหน้า <laughs>
เป็นคนแย่แล้วเช่นนี้
โอ้
นี่เราปะ
ใช่มั้ง
กลิ่นฮะ
ฮะ follow me
กลิ่นอะไรกัวเรามินคุณพระออกไง
โอ้
มีอะไรในนั้นหรือเปล่า
เอ๊ะห้องน้ำมันหายไปห้อง
เออห้องน้ำหายไปห้องนึง อุ้ย
อุ้ย โอ้
น่ากลัว
เซ็ต อ้าวกำ อ๋อ แบตนี่คุ้มค่าจริงๆอืม
ทำลายได้ทุกอย่าง
โอ้โหเสียงมันนิวเคลียร์มาก
อู้ อะไรอาอะไรคืออากว้างกว้าง
ป้อนข้าวป้อนข้าวเชื่อฉัน
อ๋อ
เห็นไหมเทสตี้
อะไรคืออา
<laughs> เนี่ยเบสลันช์
เงิบเลยเดี๋ยวกดไม่ถูกเลย
อื
อ้าวโทมัส
ม
ฉันจะไม่ให้เธอกับโทมัสโอโตเมะโทมัสเป็นของฉัน
อู้
misao อะไรโทมัส โทมัสไปกันเถอะ โทมัส misao อ้าว misao เป็นคนของฉันคนเดียวโทมัสนายล้อเล่นใช่ไหม นาย อะไร misao เป็นแค่เกมเออฉันแย่เองโอโตเมะฉันโกหกความจริงแล้วฉันรัก misao
โอ้
อ่าฉันดีใจจังเลยโทมะ ไม่ไม่ไปไม่ได้โทมะ เธอไม่เข้าใจใช่ไหมโทมะชอบฉัน เธอต่างหากที่เขาอะเอามาเล่นด้วย
โอ้
misao เธอเป็นเธอเป็น เธอเป็นของฉันช่างมันเถอะเธอเป็นเธอเป็น
เธอเป็นหนึ่งเดียวของฉันเลย
เออและเธอนายก็เป็นของฉันเหมือนกันโทมะ
ฉันรักเธอโอ้กอดกัน
ฉันรักเธอ อูอีฮูอี
โอโดเมก็
ไม่
ไม
ไม่่ ไม่
เอามือออกไปจากโทมะ อ๋อ อ๋อ
ไปละ ไปคุยกับใครดี Kissing
ฮะ
Droops
passionately เนี่ย
สวัสดี
อ๋อ มันก็เป็นเป็นการ
ไม่
misao ที่มาแกล้งโอโทเมะ
เปิดตา What do you see Toma he is all appearance มันก็มีดีแค่รูปร่างหน้าตานะ
อืม
เธอผิดแล้วโทมัสอ่ะ ทั้งเจ๋งทั้ง
เจ๋งทั้งดี
น่ารักไม่ใช่ทั้งใจดี
โปรเทคมี
โปรเทคมึงมาก
แสดงว่าตอนตายเธอไม่ได้รับรู้อะไรเลยว่าขอโทษ
อ๋อ
มันดูคนผงผง นะ
กระจายเต็มบ้านเย่ <laughs> โทมะไม่ทิ้งฉัน
เออ โทมะ
โทมะไม่ได้ทิ้งฉันในห้องน้ำอืมไม่ได้ทิ้งเลย
เออไม่ได้ทิ้งเลย
อยู่ห่างๆโอโตเมะโทมะช่วยด้วยอาอูอาอูอาโทมะอูอาอาอูอาอูอาโทมะ ทิ้งฉันให้ไปตาย
เออเพิ่งนึกออกใช่ไหม
ขอไม้นั่นได้ไหม
ฮะฮะ
ฉันไม่ต้องการเธอแล้ว ฉันเกลียดเธอ
อ๋อเพิ่งเพิ่งระลึกได้ใช่ไหม
โทมะ
เป็นผู้หญิงที่มีจิตใจเข้มแข็งดีนะ
ฉัน ออกไปจาก
ชีวิต
ชีวิตของฉัน พูดไม่ออกเมื่อกี้ พูดที่อ่ะแค่นี้เหรอ
อ่ะแต่ว่าไม่ยัง
โอ้เหมือนมีทางไป เพิ่มขึ้นมา
อืม
น่ารักจุงเบย
กู กูกา
กูกูกูกะ อะกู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  เหมือนเจอทางไป นี่คือทางใหม่ อุ้ย
โอ้ย
ตกใจ
โอ้ยวันนี้กับวันละ
เอานี่ไป มาให้มิเรอร์
แฮมิเลอร์ กระจกนั่นเหรอ
เอามาให้ทำไม โทมะ
อ้าว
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 อ๋อ misao ลากโทมะมาอีกแล้วอีกโลกหนึ่ง
อ๋อที่มันแวบขึ้นมาตอนจบเมื่อกี้
อืม อยู่นี่เอง misao ถอยไป ทุกคนไปอิสระได้แต่ฉันจะไม่ให้โทมะกับใคร ทำไมล่ะ โทมะก็แค่ใช้เธอเป็นของเล่นเท่านั้นแหละ ฉันรู้ และฉันก็เกลียดเขาเรื่องนี้ด้วย แต่โทมะ ฉันเกลียดเขามาก และฉันก็รักเขาในในขณะเดียวกันด้วย มันแปลก
เธอรักโทมะงั้นก็ปล่อยเขาไปสิ เออ
อากิเธอก็รักเขาเหมือนกัน
ฮะ นี่นี่ โทมะมันมีอะไรดีนักหนา
โทมะมันมีดียังไง
อืม
You should stay here too. เธอควรจะอยู่ที่นี่ด้วย เราสามารถที่จะเป็นเพื่อนกันได้ แล้วเราสามคนก็จะมีความสุข ไม่ฉันไม่
อืม
โทมะ
ก็โทมะกระดิก อุ้ยตาย
ว้า ปีศาจ
โทมะ
ปีศาจ misao ไม่ มันแค่ฉัน misao ฉันไม่ใช่ monster
ก็
ออกห่างๆฉัน
หนูโทมะ
<laughs> เอิม
หนูหนูสั่นขนาดนั้นเลยเหรอลูก
เออเธอดูตัวเองในกระจกสิ เธอคิดว่าเธอดูเป็นยังไง
โอ้โอ เป็นไปไม่ได้
ไม่เป็นไปไม่ได้
โอ้ ระดับนี้เลย misao
น่ากลัวอ่ะ นี่ฉันเหรอ
เราขำโทมะเลยอ่ะ
ไม่ ไม่ อย่าดูฉัน <laughs> ยังวิ่งอยู่เลยโทมะ
จะหยุดไหม ทำไมมันมันเกิดอะไรขึ้น
ฉันไปทำอะไรบอกฉัน misao ฉันแค่อยากจะมีชีวิตอยู่อยากจะมีความสุขกับใครบางคน ฉันไม่อยากจะให้เธออยู่โดดเดี่ยวอีกแล้วฉันกลัว ฉันอยู่กับเธอนี่ไง
อ๋อกอดผี
อ๋อฉันรู้ว่าอยู่สามคนจะมีความสุขไม่ได้แต่ฉันรู้ว่าเราสองคนมีความสุขได้
อืม
เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
อืม
ดูการ์ตูนดีนะ
อืม
เพื่อนใช่เพื่อนไงล่ะ แฮมทาโร่ ไปกลับโลกกันเถอะ โอ
โอ้
้
สวยเออค่อยดิค่อยชั่วหน่อย
อากิ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ใช่
ใช่วาย
วาย
น่ารักจังเลย
โมเอนมโต
จุส
อากิขอบคุณ
ขอบคุณ
แล้วไงอ่ะโทมัสมันตายแล้วเหรอ
ผมมานั่งสั่นเลย
misao
โอ้
ฮะนั่นมันแค่ความฝันนั่นเหรอ
โหนั่งเล่นอยู่ตั้งนานเอาโอเค
ขอบคุณ อืมไม่ใช่ misao ฉันจะไม่มีวันลืมเธอ Thank you อาริกาโต
โอ้
<laughs> จบงี้เลยเหรอ
อ่ะ
จบแล้วใช่ไหม
โทมะ
จ้าโอเคก็ไม่รู้โทมัสไปอยู่ไหนแล้ว
อืม เดี๋ยวแล้วต้องตกลงโค้ดที่ได้มาจากไอ้ที่โล้น
โอ้โอนี่ก็ละเออว่ะเราโค้ชทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอ๊ะเหมือนจะมีเรื่องต่อนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ชุบชีวิตเหรอ
อ๋อนี่เหรอ
อืม
โอนี่ก็ละ
อืม
มาชุบชีวิตให้เหรอ อ๋อแล้วโค้ชทำอะไรอ่ะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องจบเครดิตก่อน
เราจะได้ดูทำอะไรได้ แต่ว่าโค้ชต้องทำอะไรได้เด็กน้อย
อืมเด็กเต็มห้องสมุดเลย
โทมัสกำลังหงุดหงิด
เอาเดี๋ยวบังโยชิโนะน้อยก็ได้ ท้องฟ้าสวยจัง
โค้ดโค้ดโค้ด
อยู่ไหนล่ะ
เอ็น จบแล้ว เดี๋ยวโค้ดโค้ด ออดออด จ้ะ
อาอา
จบแล้วจ้ะ
อาโย
อ่ะอ่ะออดออดอ้อยอ้อย
นี่ไง
โอ้
อาแบนดอน
อาแบนดอนต้องเป็นตัวใหญ่ป่ะ
ก็ตัวตัวใหญ่เลยมั้ง
อะ แบนดอนโฮป
โอเค Welcome to the
เรกรูม
Rec เออ
เซฟเซฟ คือ
มัน
อ๋อ อ๋อ มันก็
อ่าห้องพิเศษ
เป็นห้องเบื้องหลังอะไรอย่างงี้มั้ง About Onigawara Design Secret
เอออะไรแบบนั้นน่ะ โอ้ก็อ่าน
<laughs> Real mystery maybe the truth on him will never fully come to light. He's a hidden human. อ๋อ
อ่า
ก็แปลว่าเราจะไม่มีวันได้รู้เรื่องของเขา
มาดูทั่วๆกันดีกว่า
From episode part he didn't need to be found because already sacrificed I don't want so close to the Initially I simply made Onigawara because I need save point. โถแค่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นจุดเซฟ โอนิซึกะ
พูดตายละ
อ่ะมันยี่ห้อนี่หว่า ยี่ห้อรองเท้าอ่ะ
<laughs>
I made Onigawara to be a little more uh, a little more unusual, but I just want to have Oni in there.
อืมโอนี้แปลว่ายักษ์
โถ
หรือปีศาจ
ซอมบี้ อ๋อ นี่ซอมบี้เหรอ ฉันนึกว่ากัปปะมาตลอด
อ๋อซอมบี้เหรอ
ฉันเห็นแกเป็นกัปปะมาตลอดเลยล่ะ
อ่ารอบๆห้องนี้มีอะไรบ้างเอ่ย อุ้ย
About mystery she is not human อ๋อเธอไม่ใช่คน เป็นคนใช้ของโอนิกาวาระ เธอกลัวคน แล้วก็รู้ แล้วก็ฟังแต่อากิเท่านั้น เพราะว่ามีกลิ่นเหมือนเหมือนกัน
ฮะ
หรือว่าอากิจะไม่ใช่คน
อืม
Novella Library was made to give out hint.
ดูรอบๆกันดีกว่า
อืม
เราว่าคงอ่านกันเนี้ยทุกคนอ่ะ
อู้ขี้เกียจอ่านมีให้ดูมาก
โอ้ แมนดริด
Mandrake Character
รู้สึกว่า นี่สติ๊กแมน
ไม่ no one accept me.
<laughs> เอ้าไม่อยู่คุยกันเลยแล้วนี่คือใครอ่ะอุ้ย
ว้ายหล่อ
เอ๊ะ
หล่อโคตรอ่า อ่าหล่อจังเลย
นี่อัดเสียงอยู่นะ
จ้ะรู้จ้ะไม่นะ ทุกคนรู้หมดแล้วว่าเราเป็นคนยังไง หล่อ I only want to draw Aki female and Misao being friends. No boys allowed. โหยโหดร้ายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
หล่ออ่ะ หล่อ ดูดิ โคตรหล่ออ่ะ <laughs> โคตรเคะ นอนด้วยกัน เรามันเตียงเดียวกัน ไม่อยากอ่านของเธอฉันอยากอ่านของผู้ชายคนนั้น ฉันไม่อ่านของเธอ ไม่ ไม่ จะบอกว่าฉันไม่อ่าน ออกไงวะ ออกไงวะ นี่
โอ้ เดี๋ยวนะ
<laughs> ภาพตอนตายนะครับภาพตอนตาย ตอนกอดกัน กอดกันทำไม
แต่
Friends
อยากอยากคุยกับพ่อคุณโครงกระดูก
โครงกระดูกอ๋ออีนี่
<laughs> ที่โผล่มาตามประตู
Give you something look for it if you like.
ฮะ
Can't believe that scoundrel though pretending to sleep and something but a brat. เหมือนมันจะเป็นอะไรกับโอนิกาวาระนะอีเนี่ย
เออเดี๋ยวนี้อ่านใหม่อ่านใหม่ แม้แต่ที่นี่โอนิกาวาระก็ซ่อนอะไรบางอย่างไว้
อืม
เอออย่าบอกนะว่าไอคอนล่องหนอีก ไอไอช่องล่องหนอะ
เออว่ะ หรือว่าเราจะดูที่ใครอ่ะ
โอนิกาวาระไง
เออว่ะ ฮัลโหลอ้า
โอ้
โอ้
I will show you the scrap
อุ้ย ตกใจ
โถเอ้ย ให้ดูรวมรวมหน้ารวมหน้ารวมตากัน
ไม่ ไม่มีใครหล่อเท่าอากิร่างผู้ชายอีกแล้ว ไม่มี
โอนิกาวาระแบบโล้น
ไม่มี ไม่ ไม่อยากรู้จักแกฉันเกลียดแก พวกแกโรคจิต
คอมเมน
รีโมทไอคอนไลท์เอ็นดาเมจคิงคอมแมน
คืออะไรวะ
วอตแดด <laughs> ฉันเกลียดเธอ
<laughs>
จุดจุดจุด
ฮะ
ไม่เอา กลัว หนี ทำไมมาอยู่ตรงนี้ หมดแล้วมั้ง
ฮะเนี่ยมีสองสีมิโฮะใช่ไหมที่หัวเขียวเขียว
นี่หรอ
คนนั้นอ่ะอ่า ที่มันถูกครูลากไปตอนจบ
อืม
อ๋อมาโฮะ
อืมก็ไม่มีอะไรแล้วมั้ง
นั่นแหละ น่าคงไม่มีอะไรใครอยากอ่านเบื้องลึกเบื้องหลังของเกมนี้ก็
ไปใส่โค้ดเอาเอง
ไปใส่โค้ดเอานะ Abandon Hope
<laughs> ต้องเล่นให้จบทั้งหมดก่อนแล้วนะ
อืม
โอเค
จุด save ด้วย
แล้วก็จบการเท่านี้กับ misao ทุกคนบ๊ายบาย
บายบาย the end บายบาย